เจาะ เจาะพญายโปก เจาะพญายโปกน้ำ <laughs> วันนี้คุณหมอจากน่าจะเป็นกรมปศุสัตว์เนาะนะคะ มา ตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ เจาะเลือดนะคะ เจาะเลือดเพื่อจะ ตรวจคัดกรองนะคะวัณโรคในช้างด้วยนะคะ เพราะว่า ช้างก็ สูงอายุเยอะหรือเปล่า <laughs> โดนเจาะเลือดกันนะ อันนี้ยายบุญหลายนะคะ โดนเจาะอยู่นะคะ ยืนนิ่งเลยนะ ยายสร้อยหนีแล้ว ยายสร้อยไม่ยอมให้เจาะ ยายสร้อยหนีแล้ว <laughs> ยายสร้อยหนีไม่ยอมให้เจาะแล้ว ทับทิมทับทิม ลำดวนของเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ยังไม่ได้ใส่แยงนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่ห่างเลย ลำดวนกลัวเข็มแน่เลย อยู่ห่างขนาดนี้นะ <laughs> อยู่ห่างขนาดนี้ไม่เข้ามาใกล้คุณหมอนี่ แสดงว่ากลัวเข็มแน่ๆเลย แม่สีนวลก็อยู่ห่างนะ อยู่นู้นเลยนะคะ หน่วยกล้าตายเข้ามาก่อนนะคะ มี กุ๊กกิ๊กเจาะไปแล้วนะคะ กับ มีกุ๊กกิ๊กกับยายละมุนเจาะไปแล้วนะคะ ยืนรอจนจะหลับแล้ว ทำไมเมื่อคืนไม่ได้นอนหรอ มาตื่นตื่นตื่น คุณหมอคุณหมอมาสิมาสิ จะหลับแล้วนะ ดวนบอกยืนรอจนจะหลับแล้ว คุณหมอมาตรงนี้ดวนไม่ไป มาแล้วมาแล้ว ตื่นเต้นหรือเปล่าคุณหมอห้อมล้อม สแกนไมโครชิปไปแล้ว คุณหมอบอกเก็บเลือดหน่อยนะ วันนี้เสียเลือด โอ้ยดูดูดูทำท่า ดูทำท่า ลำดวนไม่ดื้อนะ คุณหมอเจาะเลือดน้อยเดียว สลิงเดียว คุณหมอเจาะเลือดสลิงเดียว ดวน อ้อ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  มีสะดุ้งสะดุ้ง สลิงเดียว สลิงเดียวด้วน อ้อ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 สะดุ้งครั้งที่สอง อ่าเสร็จแล้วเย้เก่งเก่งเก่ง
ลำดวนนะคะ
เก่ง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 
เจ้าของชื่ออะไรครับตัวนี้
ผ่านเรียบร้อยรอรับยาที่ช่องสามได้เลย เอามีกวักกวักกวัก กวักกวักเขาหมอมีอะไรมาฝากไหมคะมีอะไรมาฝากไหมคะ <laughs>